สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็เป็นเวลาได้กินเวลาอาหารเย็นเด้อค่ะเด้อ เลิกงานมาแล่นตาสวดคือเก่าค่ะ เฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้ก็คือซุปมะเขือนั่นแหละค่ะ ซุปมะเขือเฮ็ดง่ายๆแบบรวดเร็ว ใช้เวลาบ่ถึง 15 นาทีแล้วจัดแล้วจัดเด้อค่ะ เพราะว่าเตาของเพชรมี 4 อันค่ะ ก็คือหม้ออันหนึ่งนึ่งข้าว อันหนึ่งขั่ว อันหนึ่งต้มแบบปึ๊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 บเรียบร้อย ทันใจที่สุดค่ะ มาค่ะ มาซิมกัน เหลียวเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้กินคนเดียวคือเก่าค่ะ เพราะว่าสามีกับลูกกินแล้วก็ฟ้าวไปออกกำลังกายค่ะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเป็นหยังโต๊ะของเพชรคือมีผ้าสีแดง นั่นก็คือเทศกาลของคริสต์มาสค่ะ เทศกาลคริสต์มาส ดังนั้นเฮาก็เลยใส่โต๊ะ ใส่ผ้าปูสีแดง แล้วก็ตกแต่งบ้านด้วยตุ๊กตาหรือว่าของคริสต์มาสค่ะ แล้วก็ต้นคริสต์มาส เดี๋ยวมื้อหลังจะมาเบิ่งค่ะว่าต้นคริสต์มาสและภายในบ้านเพชรตกแต่งเป็นหน้าตาจั่งใดเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ขอกินไปก่อนค่ะ อ้อ อาจจะสงสัยอีก ใต้แสงเทียน เบิ่งค่ะ เฮาบ่ต้องไปกินกับไผ นั่งกินคนเดียวใต้แสงเทียนก็ได้ เทียนมีสี่เล่มเด้อค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ คงสงสัยละสิ ว่าเป็นหยังเทียนสีอันสุดท้ายจั่งค่อยบ่จุด เพราะว่า ก่อนวันคริสต์มาสแม่นบ่ค่ะ เดือนวันคริสต์มาสเขาก็จะจุดอาทิตย์ละเทื่อ อาทิตย์ละเล่ม ทุกวันอาทิตย์ ทุกวันอาทิตย์ ว่าทุกวันอาทิตย์ก็เริ่มจุด เริ่มจุดค่ะ อาทิตย์แรกตัวนี้ อาทิตย์ที่สอง อาทิตย์ที่สาม อาทิตย์หน้าคริสต์มาสค่ะ ก็จุดเล่มนี้ค่ะ ก็คือวันอาทิตย์นี่ก็จะจุดค่ะ โอ้ย เว้าหลาย กินต่อค่ะ อันขาดคำบ่ได้ เดี๋ยวมันสิจ่อย ความแซ่บยังอยู่คือเก่าค่ะ มักหลาย ถามว่าคือบ่กินหลายอย่าง ประหยัดเวลา ขี้คร้านเฮ็ดหลายอย่างค่ะ เผ็ดไปนิดนึงค่ะ เพราะว่าซื้อเผ็ด ซื้อพริกมาจากร้านฝรั่งค่ะ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต เดี๋ยวนี้นอร์เวย์มีพริกขายเลยค่ะ ตามซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วมันบ่แม่นพริกไทย เพชรก็บ่ฮู้ว่าเผ็ดพริกประเทศใดค่ะ เผ็ด เผ็ด อย่างที่วิธีการทำก็คือใส่พริกแค่บ่กี่หน่วยเด้อค่ะ แต่ว่าเผ็ดได้ใจอีหลี เหงื่อเริ่มแตกแล้ว ข้าวก็อันนี้ฮ้อนๆ ลูกชายมักหลาย กินข้าวกับหยังฮู้บ่ค่ะ ข้าวกับไข่เจียว สวรรค์สุดๆ ค่ะ คันแม่นกินข้าวกับครอบครัวนี่จะถ่ายบ่ได้ ต้องฟ้าวกินก่อน จั่งค่อยเข้ามา บอกได้เลยว่าอร่อยอีหลีค่ะ บ่ใช่ตั๋ว ตำผักกาดแก้วเข้าไป เพราะว่าเพชรเป็นคน เขาเรียกหยัง คนบ่เกี่ยมนะคะ มันช่างสวรรค์ แตงฝรั่งก็สีเขียวๆ จั่งซี้เด้อค่ะ เรื่องๆ อร่อยว่ะ อร่อย วิธีการเฮ็ดง่ายแสนง่าย แค่นี้แหละค่ะ กินบ่หมดเด้อค่ะ เพราะหยังบ่ค่ะ ย้านมันยาว ดังนั้นจะทื่นต่อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ มาเบิ่งว่ามื้ออื่นเพชรสิกินหยังเด้อค่ะเด้อ ลุ้นด้วยกัน ลุ้นด้วยกันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ